สวัสดีครับมาพบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามาตรวจงานนะครับ อยู่ที่บ้านนาส้มโฮงนะครับตำบลนาแกอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อะไรนานาเยอะเนี่ยนะครับแถวนี้ นี่ครับบ้านก็ กำลังฉาบอยู่นะครับ ฉาบในส่วนต่างๆ ฉาบภายนอกภายในแล้วก็ เก็บงานฉาบนะครับส่วนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเหรอครับเดี๋ยวพาลงไปดูนะครับ ตอนนี้ขี่รถเพิ่งถึงเลยเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นึงครับเดี๋ยวพาไปข้างในนะครับ ว่าเป็นแบบไหนเนาะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดู ครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ แต่ลักษณะบ้านของชั้นครึ่งแต่หลังที่เรามีนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นหลังนี้ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะมีการปรับแก้ในส่วนของบันไดนิดหน่อยนะครับ ทางขึ้นพอดีทำมาแล้วลูกค้าแบบว่าทางขึ้นมันไม่แมทกับตัวนี้เท่าไหร่ลูกค้าอยากได้พื้นที่เพิ่มในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะปรับบันไดเข้าไปในชิดกำแพงฝั่งนู้นนะอันนี้กำลังทำแก้ได้นะครับ แก้ได้ทุกอย่างอันนี้เป็นบริเวณของห้องโถงนะครับ ห้องโถงก็ชั้นหนึ่งบ้านหลังนี้ครับจะมีห้องทั้งหมด 2ห้องนะครับ2ห้องนอนนะครับข้างล่างเนาะ จะเป็นในส่วนของฝั่งนี้ครับหน้าบ้านครับจะหันออกทุ่งนาครับไม่ได้หันออกถนนนะครับ ตามหลังทั่วไปตอนนี้จะออกหันออกทางทุ่งนาหรือว่าสวนของลูกค้าจะอยู่บริเวณข้างหน้าครับเขาจะทำเป็นแบบคล้ายๆอะไรนะ หนองอะไรนะ
สวนสักอย่าง
เป็นสวนมีพวกอะไรต่างๆครับมีน้ำมีผักมีอะไรอยู่ในนั้นครบถ้วนนะครับ สามารถอยู่บ้านได้ไม่ต้องไปไหน อันนี้ก็เป็นห้องนอนแรกนะครับห้องนอนแรกก็ขนาดประมาณนี้ครับ วางเตียงแบบฟุตวางอะไรได้นะครับมีหน้าต่างจะเป็นบานกระทุ้งทั้งหมดเลยครับสำหรับห้องนี้นะครับ มีห้องนอนที่หนึ่งนะครับ มันก็จะมีห้องน้ำขั้นกลางนะครับ ห้องน้ำตัวนี้จะใช้ร่วมกันกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ขั้นกลางอย่างนี้นะ ห้องน้ำนะครับแล้วจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งอย่างห้องหลังบ้านนะครับ ในบริเวณห้องนอนห้องนอนหนึ่ง ด้านหลังบ้านลูกค้าเขาจะมีเนี่ยหนองน้ำแบบนี้นะมีเลย มีเอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรมีเป็ดด้วยนะน่ารักนะครับ มีปลาด้วยนะครับหนองนี้ ทำสวนเรามาที่ใดครับบ้านลูกค้าก็จะมี ผลไม้ผลหมากรากไม้เพียบเลยครับแถวนี้เขาปลูกสวนปลูกอะไรกันเยอะนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมชั้น2นะครับจะมีชั้นด้านล่างนะเดี๋ยวไปชมอีกชั้นหนึ่งนะแล้วก็พาขึ้นไปดูด้านบนครับด้านบนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนหนึ่งนะครับ ติดกับบริเวณถนน แต่บริเวณนี้ไม่ใช่หน้าบ้านครับ เนี่ย2ห้องแล้วด้านบนกับอีกห้องหนึ่ง ห้องนึงก็จะมีห้องฝั่งนู้นอีกเป็นห้องพักอีก ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่มากนะครับติดกับบริเวณถนนนะ ถนนหลักทางนะวิวสวยครับฝั่งนี้ฝั่งนู้นจะเห็นวิวภูเขานะครับ แถวนี้จะภูเขาเยอะมากล้อมรอบไปเลยนะครับ นี่อันนี้ห้องน้ำ ในห้องนอนค่อนข้างใหญ่นะใหญ่กว่าห้องแรกนะครับห้องน้ำ ก็แสดงว่าให้ความสำคัญกับห้องนอนห้องนี้ค่อนข้างมากนะครับลูกค้า อันนี้ก็เป็นห้องพักนะครับ ห้องพักอยู่บริเวณนี้ อยู่ในห้องนอนเลยเหมือนบ้านพี่วีรศักดิ์จะมีห้องพักอยู่ในห้องนอนนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะคือชั้น2ทั้งหมดใช้เป็นพื้นที่ของห้องหมดเลยนะ เป็นห้องเดียวปกติที่ผมพาไปดูหลังๆทั่วไปส่วนใหญ่ชั้น2นะครับจะแบ่งเป็น2ห้องนอนเนาะแบ่งได้แล้วก็ห้องน้ำตรงกลางนะครับ อันนี้ปรับแปลงได้นะครับตามความต้องการของลูกค้าเลยครับแต่ลักษณะภายนอกคือเป็นบ้านชั้นครึ่งเหมือนกัน ถ้ามองภายนอกเผินๆนะครับ มองไม่ออกนะครับว่า มันอาจจะเหมือนกันหมดเลยก็ได้ ถ้ามองข้างนอกนะครับถ้าเราแบบดูผ่านๆนะแต่ถ้าเราไปเจาะจงเฉยๆมันก็จะเห็นแบบบริเวณแบบประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างนะนี่ตรงนี้ไม่มีบันไดนะเราลงฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ทำบันไดเสร็จแล้วหน้าบ้านก็จะมีระเบียงเล็กน้อยครับ พอได้เป็นระเบียงอะไรนะ แล้วก็จะมีราวมีอะไรมาติดให้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างครับลูกค้ามีการต่อเติมในส่วนของโรงรถด้วยนะครับด้านหน้านะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องโถงด้านล่างนะครับ โถงด้านล่างก็ทำเอาไปทำอะไรได้นะหลายอย่างตรงนี้
ห้องครัวปะ
พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมติดกับบริเวณห้องครัวห้องครัวก็จะอยู่ตรงนี้ ห้องครัวก็สามารถเดินขึ้นเดินลงฝั่งนี้ได้ นี่ครับ อันนี้เป็นเวลาเป็นบริเวณของห้องครัวจะมีการก่อซิงค์ขึ้นมานะครับ ก่อซิงค์ ก็พอดีครับห้องครัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะสามารถต่อเติมเพิ่มด้านหลังได้ด้านหลังก็มีพื้นที่เพียบนะครับในการต่อเติมสามารถทำเป็นครัวหลังบ้านได้หรือว่าอะไรได้ ห้องครัวก็ขนาดพอดีอันนี้เป็นครัวฝรั่งนะครับอยู่ภายในตัวบ้านหรือเราทำเป็นครัวไทยก็ได้เพราะว่าบ้านชั้นครึ่งมันแบ่งสัดส่วนอยู่แล้วครับชัดเจนในส่วนของครัวกับส่วนด้านบนนะครับทำประตูปิดไว้มันก็กลิ่นอาหารก็ไม่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้ามีการต่อเติมเพิ่มในส่วนของโรงรถนะครับบ้านหลังนี้ปกติตรงนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นโรงรถแล้วลูกค้าทำเพิ่มบริเวณฝั่งนู้นนะครับ เป็นโรงรถขนาดใหญ่เลยวันนี้ค่อนข้างแดดนะที่แอนกล้องไปเลย นี่โรงรถมีเสาโชว์ขนาดเริ่มเทิ่มนะครับ เสาโชว์นี่อาจจะติดหินกาบหรือว่าถ้าจะติดหินกาบนะครับโดยทั่วไปไม่งั้นก็ก่อโชว์ ใส่กระเบื้องโชว์นะครับแต่ส่วนใหญ่จะติดเป็นหินกาบนะครับ บริเวณนี้ครับหน้าบ้านจอดรถได้หลายคันนะประมาณกี่คัน
สอง
สองคันนะเพราะว่ามันมีเสาปิดนะ ประมาณนี้นะครับนี่ครับส่วนที่ผมบอกด้านหน้าคือที่ของลูกค้าหมดเลยนะครับ ด้านหน้าค่อนข้างเยอะนะครับข้างหน้า ขั้นตอนต่อไปนะครับในการแก้ไขบันไดเสร็จเราก็จะมีการเทฟุตบาทรอบบ้านนะ ฟุตบาทเราจะให้ฟรีทั้งหมด1 เมตรนะครับรอบบ้านเลยทั้งหมด1 เมตร แล้วก็ แก้บันไดเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการมาติดฝ้าพอติดฝ้าเสร็จแล้วก็จะปูกระเบื้องต่อเลยครับ อันนี้ก็ยังไม่อัปเดตเพิ่มเติมไม่มากเท่าไหร่ครับจากรอบที่แล้วนะครับก็มีแค่งานฉาบนะที่ฉาบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลงรถที่เพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับก็พามาชมในส่วนของงานกระเบื้องงานฝ้านะครับว่าจะสวยงามแบบไหนนะมันจะเริ่มมองภาพออกครับว่าเป็นแบบไหนตอนกระเบื้องเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้นะครับบ้านชั้นครึ่งนะครับอยู่ที่ นาวังนะครับหนองบัวลำพูนาส้มโฮงตำบลนาแกอำเภอนาวังจังหวัดนา
นาส้มโฮ
อะไรนะ นาบัวลำพู มีแต่นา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 ไปหมดเลยครับ ทั้งตำบลทั้งชื่อบ้านทั้งชื่อจังหวัดทั้งชื่ออะไรมีแต่นาแถวนี้เขาไม่รู้ตั้งนาเลยขี่ออกไปนาด้วงไงนะ
มีนาด้วง
เออนาหมดเลยอ่ะ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ หรือว่าทาง TikTok หรือว่าทาง
เพจ
เพจ Facebook นะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีครับฝากเข้าไปติดตามครับ ไปรับชมคลิปบ้านต่างๆนะครับ ผลงานของเฮียเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับผมฝากไว้หน่อยนะครับในช่องต่างๆเนาะทุกช่องทางเลยนั่นแหละเข้าไปดูเลยนะครับ วันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ